ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ อันนี้เขาเรียกปางช้างอะไรครับนี่
โอ้ทางตกงานครับผม
ช้างตกงานเหรอครับ
มาจากวังทะลุ
จากวังทะลุเหรอครับ โอ้ช้างตกงานครับ จากวังทะลุเนาะพาดเนี่ยครับ
ผม
พี่น้องครับนี่
อืม
ช้างตกงานเนาะ
ครับผม
อืมโอ
สิบเอ็ดสิบ้เอ็ดน้ำห้วยน้ำห้วย
โอ้โหมาจากวังทะลุเนาะตอนอยู่วังทะลุผมก็ไปอยู่นะ
ครับน้ำท่วม
น้ำท่วมเหรอครับ
เริ่มท่วมแล้วหนี้
โอ้แปลว่าช้างหนีน้ำเนาะอ๋อช้างหนีน้ำโอ้เนี่ยครับ เรามาชมช้างตกงานกันวันนี้ โอ้โหสามสาวดาวซิ่งเนาะเจ้าเก่าเจ้าเก่าเนี่ยแหละเจ้าของสร้างพี่น้องโอ้ย
โอ้ย
คือทอดดังไฟฝิงพร้อมได้นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย มันเปียกหมดมือเนาะ
โอ้มันเปียกเบิดเนาะพี่น้องเนาะโอ้
เออ แชะไปแชะ
นี่นี่มาฝากช่องสามสาวดาวซิ่งเด้อผู้ใดสิ
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ผู้ใดสิมาให้อาหารช้างเนาะ
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
เนี่ย สวัสดีจื้อได้จื้อได้จื้อได้
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
เนาะ
คิด สิ่งใด
FC FC
หวังสิ่งใด
มากับพ่อนา
ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการเทินแมนสาธุสาธุสาธุนะกราบขอบพระคุณพี่พีมอีกครั้งหนึ่งนะก็
อืม นี่นี่ นี่นำถั่วมานี่ ช่อง สามสาวดาวซิ่งเนาะ นะครับ นี่แหละ ติดตามได้นะครับ
อาหารของพี่พิมพ์จัดแล้วนะขณะนี้จัดแล้วเดี๋ยวรอเด็กหญิงเหมยยี่
ช่องสามสาวดาวซิ่งพี่น้องเอ๋ย อื
เด็กหญิงวันวิสานะคะล้างหน้าล้างตาก่อนนะ
มครับ อืมนี่ช้างตกงานครับหนีน้ำมา สวัสดีครับสามสาวดาวซิ่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ FC บาวโตโต้สโนแยมกับ
ค่ะ
ฝากช่องสามสาวดาวซิ่งน้ำเด้อถ้าจะให้อาหารช้างเนาะพี่น้องเนาะนี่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 
อ๋อ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ
ฝากช่องด้วย ฝากช่องสามสาวดาวซิ่งครับ
สวัสดีค่ะ พี่หลินนะ สวัสดีค่ะ
นี่โอเคครับพี่น้องครับ ติดตามช่องสามสาวดาวซิ่งน้ำเด้อพี่น้องเด้
อ่ะ วันเช็ดมายกอาหารมา
อ FC สายช้าง มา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 
อ๋อตัวใดเป็นตัวใดเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
อืม
ดูเอานะแม่แม่สีเชือกไหนเป็นเชือกไหนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
อ๋อสวยใช่พี่น้องสวยสวยสวยมาก อืม
คือมันหมุนปุ้ยๆนะข้ณะนี้
โอ โอ้นี่ครับ คือวิถีชีวิตของชาวช้างอีหลีพี่น้อง เนี่ย
มาแล้วนะ
โอ้
ขอบคุณพี่พิมพ์ค่ะ ขอบพระคุณนะ ขอบพระคุณที่เข้ามาเมตตาวับ่โอ้จะได้อาปากคำใหญ่แท้
นี อ๋อ
วันนิสา โอ้ยวันสัน
อืม
โอ้ย ขอบคุณคุณแม่สมเพชรนะอีกครั้งหนึ่งนะ ที่เมตตาเข้ามาจำนวน
อืม
40 ตะกร้า
โอ้โฮสี่สิบตะกร้าเลยครับ
ก็จัดให้เด็กๆได้ทานกันอยู่ขณะนี้นะ
นี่คนเบิ่งเป็นหมื่นเด้อพี่น้องเด้อนี่
รวมกับของพี่พิมพ์ด้วยนะจำนวน 11 ตะกร้าขณะนี้
นี่ๆเรามาส่องช่องสามสาวดาวซิ่งครับ
ก็นะยกไปให้คุณตาหน่อย
นี่
ช้างที่ชราที่สุดนะที่อยู่ด้านนู้นก็จะได้ทานรองท้องกันไปก่อน
นี่นี่ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งลีลาของช่องสามสาวดาวซิ่งเนาะ
สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะ ขอบพระคุณอาที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสามสาวขณะนี้กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญนะคะเมตตาทั้งช้างเด็ก
อืม
ช้างท้อง ช้างแก่ ให้ได้ทานอาหารรองท้องกันไปนะท่ามกลางบรรยากาศสายฝนนะที่ปรอยๆ
อืม
พื้นที่ก็เฉอะแฉะนะสนุกสนานกันไป
อืม สนุกสนุกครับ สนุกมากเลยผมมาก็สนุกมาก FC โตโต้สโนแยมก็ฝากช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะครับนี่
นี่นะมีมีช่องช่องสโนแย้ม
โตโต้สโนแยม
โตโต้สโนแย้มนะแม่แม่ FC วันนี้เข้ามาเยี่ยมชมน้องๆ
อืม
ก็กราบขอบพระคุณช่องโตโต้สโนแย้มด้วยนะคะ
โอ้ขอบคุณครับเนี่ยครับสามสาวดาวซิ่ง
ขอบพระคุณค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจ
ครับ มาช่วยช้างด้วยเนาะเนี่ยมาช่วยช้างด้วยเนี่ยครับขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
FC โตโต้ก็อย่าลืมมาติดตามช่องสามสาวดาวซิ่งแล้วก็มาชื่นชมช้างน่ารักน่ารักนะครับ มาดูความน่ารักของช้างด้วยนะครับ
เอา วันวิสากินไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองนะแม่แม่ FC
โอ้สร้างแดงเนาะอันนั้นเนาะ
โอ้ย
อ่าโอเคขอบคุณ FC นะครับ
มีที่นี่ที่เดียวนะช้างแดง
ทุกท่านทุกคนครับ
เนี่ยไปชมเลย